นี่คือ Redmi 10 ครับ ผมบอกได้เลยโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ราคาไม่ถึง 5,000 บาท ได้กล้องด้านหลังเนี่ย 4 ตัวด้วยกันความละเอียด 50 ล้านพิกเซล จริงเหรอพี่ไม่ถึง 5,000 อ๋อ 4,999 บาทครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Extreme IT ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ครับผมอยู่กับโทรศัพท์มือถือ Redmi 10 นะครับ ซึ่งไม่ต้องพูดถึงอะไรกันเยอะมาก ได้ยินว่ามีเนี่ยและพร้อมเห็นกับสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ ที่เป็นตัว MI นะครับ มันคือโทรศัพท์มือถือในเครือเสี่ยวหมี่นั่นเองนะครับผม แต่ว่ายี่ห้อนี้จะเป็นตัว Redmi 10 นะครับผมบอกเลยว่าราคาดีมากๆ ใครที่ต้องการหาโทรศัพท์มือถือระดับเริ่มต้นนะครับ ต้องได้กล้องด้วย สามารถเล่นเกมหรือว่าใช้งานต่างๆเนี่ยได้แบบลื่นไหลสบายๆนะครับ เจ้า Redmi 10 ตัวนี้ราคาดีมากนะครับ เขาจะมีอยู่ 2 สเปคด้วยกันนะครับ เป็นตัว RAM 4 ROM 64 ราคาแค่ 4,999 บาท และก็เป็นตัว RAM 6 ROM 128 นะครับ ราคา 5,999 บาท เรียกว่าเพิ่มอีก 1,000 บาท คุณจะได้ RAM เพิ่มขึ้นอีก2กิกได้ในส่วนของตัว ROM เพิ่มขึ้นอีก 64 กิกนะครับ ถ้าใครงบถึงนี่ผมแนะนำเลย กระโดดมาเป็นตัว 5,990 โอ้โห ได้แรมเนี่ยมันคุ้มมากๆนะครับ เพราะว่าแรมมันเพิ่มไม่ได้นะครับ ส่วน ROM เนี่ยเรายังพอจัดสรรในการลบโปรแกรมหรือว่าลบรูปอะไรต่างๆ ได้ก็ถือว่าราคาดีมากๆนะครับ โดยราคาเท่านี้เนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจนะครับสำหรับเจ้า Redmi 10 ตัวนี้อย่างแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันก่อนเลยว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยโทรศัพท์มือถือมันมีอะไรแถมมาให้ในกล่องบ้างนะครับ อย่างแรกเราจะเจอกับกล่องใส่อุปกรณ์ต่างๆนะครับผมแล้วก็โทรศัพท์มือถือพร้อมกับตัวเคสซิลิโคนนะครับตัวนี้มีเคสซิลิโคนแถมมาให้ภายในกล่องเลยดังนั้น ถ้าสมมติใครซื้อมาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปวิ่งหาซื้อเคสอะไรต่างๆ ให้แบบเรียกว่ายุ่งยากนะครับเพราะว่าเขาจะมีเคสใสนี่เลยนะครับก็จะเป็นเคสสีใสนี่นะครับผมแล้วก็ที่พิเศษกว่านั้นครับโทรศัพท์มือถือตัวนี้ไม่ต้องวิ่งไปหาร้านติดฟิล์มแล้วนะครับเพราะว่าเขามีแถมฟิล์มกันรอยนะครับภายในกล่องเลยเพียงแค่คุณซื้อมาหยิบจับแปะแปะลงไปตรงนี้นะครับก็สามารถใช้งานได้ทันทีเลยนะครับมีตัวแผ่นกันรอยมาให้นะครับผมแล้วก็ภายในกล่องครับนี่มีอีก 2 อย่างครับ นั่นก็คือเจ้าตัวสาย USB Type A to USB Type C สำหรับเอาไว้เสียบชาร์จ แล้วก็ส่งถ่ายข้อมูลนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่ง ว้าว นี่เป็นเทคโนโลยีล้ำโลกมาก ๆ นะครับ นั่นก็คือตัว DC Adapter Charge นะครับ หรือว่าตัว USB Charger นั่นเองครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเขาบอกว่ารองรับ Fast Charge ด้วยนะครับ โดยตัวอะแดปเตอร์ที่เขาให้มาเนี่ยจะมีกำลังไฟสูงสุดอยู่ที่ 22.5 วัตต์นะครับ ก็เรียกได้ว่าสามารถชาร์จโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้เนี่ยได้แบบสบาย ๆ เลยนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าแบตเตอรี่ของเครื่องตัวนี้เนี่ยมันรองรับในการชาร์จเร็วเนี่ยอยู่ที่ 18 วัตต์ด้วยกันอาจจะไม่ได้สูงเท่าตัวอะแดปเตอร์ให้มาเผื่อนะครับเป็น 22.5 แต่ว่า 2.5 แต่ว่า แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้เนี่ยแบตเตอรี่นะครับเขารองรับการชาร์จเร็วที่ 18 วัตต์นะครับถึงแม้ว่าตัวอะแดปเตอร์เขาจะให้มาที่ 22.5 ให้เกินมาเนี่ยไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าตัวเครื่องรับที่ 18 วัตต์ด้วยกันแบตเตอรี่มีความใหญ่นะครับความจุอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับผมถือว่าค่อนข้างเยอะมากนะครับเพียงพอต่อการใช้งานตลอดวันเนี่ยน่าจะได้แบบสบายๆถ้าสมมติคุณไม่ได้แบบเปิดเล่นเกมอะไรหนักๆนะครับถ้าดูเป็นพวกคอนเทนต์วิดีโอเนี่ยผมเชื่อได้เลยว่าเหลือๆนะครับและเชื่อหรือไม่ว่าโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้นะครับนอกจากสเปคที่ผมพูดไปแล้วเนี่ยมันมีอีกหนึ่งสิ่งที่ผมแอบตกใจอย่างหนึ่งตรงที่นี่คือโทรศัพท์มือถือไม่ถึง 5,000 บาทแต่ได้หน้าจออัตรา refresh rate แบบ 90 Hz 90 Hz นะครับขอย้ำไม่ใช่ 60 Hz นะครับดังนั้นถ้าสมมติคุณดูคอนเทนต์อะไรก็แล้วแต่ที่ต้องการความลื่นไหลหรือว่าเล่นเกมอะไรต่างๆที่ต้องการ refresh rate เยอะๆเนี่ยหน้าจอตัวนี้เรียกว่าตอบโจทย์นะครับผมแล้วก็ยังให้ความละเอียดภาพแบบ Full HD Plus ด้วยนะครับถือว่าให้มาแบบจัดเต็มมากสำหรับในส่วนของตัวหน้าจอและเท่านั้นยังไม่พอนะครับนอกจากความละเอียดของตัวจอหรือว่าความลื่นไหลของจอเนี่ยเขายังให้หน้าจอแบบ dot display มาด้วยนะครับหมายความว่าอะไร dot display นะครับก็คือเขาจะมีตัวกล้องนะครับที่เจาะรูอยู่บนหน้าจอนะครับทำให้ไม่มีติ่งไม่มีขอบไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับทำให้เวลาเราใช้งานเนี่ยเรารู้สึกว่าได้จอที่เต็มมากๆมีแค่จุดเล็กๆอยู่จุดเดียวตรงกลางโทรศัพท์มือถือนะครับก็ให้ภาพในการถ่ายรูปเซลฟี่อะไรต่างๆที่ดีมากกว่านั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของสเปคครับผมยังพูดไม่จบเลยยังมีในส่วนของตัว CPU นะครับ CPU ตัวนี้นะครับให้มาเป็นแบบ Octa Core นะครับเป็นชิปของทาง MediaTek ในรหัส G88 ตัวนี้ก็เรียกได้ว่าอาจจะไม่ใช่ CPU ระดับท็อปไม่ใช่ระดับบนเพราะราคามือถือเนี่ยอยู่ไม่ถึง 5,000 บาทนะครับแต่ว่าได้ CPU แบบ Octa Core เนี่ยผมมองว่าน่าจะตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเรื่องของ performance เดี๋ยวให้ผมลองทดสอบเกม Genshin Impact นะครับแล้วก็ในเรื่องของเกม Free Fire ว่าจะเล่นได้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูดีไซน์อย่างอื่นกันก่อนนะครับด้านหลังของโทรศัพท์ Redmi ตัวนี้นะครับโทรศัพท์ตัวที่ผมได้รับมาเนี่ยจะมีสีที่เป็นแบบสีเทาๆนะครับผมสีเทาๆดำๆก็เรียกว่าดูสวยงามมากๆครับและมันยังมีอีก2สีด้วยกันนะครับถ้าสมมุติใครอยากจะหาซื้อนะครับก็จะมีสีขาวแล้วก็สีฟ้านะครับผมซึ่งก็มีทั้งหมด3สีให้เลือกก็ไปลองเลือกดูว่าแต่ละคนชอบสีแบบไหนโดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบสีดำนะมันรู้สึกว่าใช้งานได้ไม่มีเบื่อแล้วก็ใส่กับเคสอย่างตัวเคสซิลิโคนตัวนี้ก็ใส่ดูสวยงามสบายๆนะครับก็ถือว่าสวยผิวสัมผัสค่อนข้างดีนะครับด้านหลังนะครับอันนี้พันทำให้ดูแบบเรียบหรูมากๆตัวกล้องเนี่ยจะนูนออกมาจากทางด้านหลังนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของโทรศัพท์มือถือสมัยนี้ไปแล้วเนาะกล้องนูนออกจากตัวเครื่องเพราะว่าตัวเลนส์เนี่ยเขาต้องมีการความหนาสักระดับหนึ่งมันถึงจะใช้งานได้ดีนะครับตัวเลนส์พูดถึงกล้องแล้วไหนๆเราก็มาพูดกันหน่อยเลยนะครับกล้องตัวนี้นะครับทางด้านหลังเขาจะมีหมด4ตัวด้วยกันนะครับเขาจะมีกล้องหลักนะครับ50 ล้านด้วยกันนะครับ50 ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็จะมีตัวกล้อง ultra wide นะครับ8ล้านพิกเซลนะครับมีกล้อง macro นะครับ2ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็มีตัวกล้องที่เป็น depth sensor ที่สามารถถ่ายรูปหน้าชัดหลังเบลอได้นะครับเป็นอีก2ล้านพิกเซลด้วยกันนะครับก็จัดเรียงอยู่ในกรอบสีเงินเงินสวยงามมีแฟลชนะครับอยู่ในโซนของตรงกลางตรงนี้นะครับก็สามารถทำให้ถ่ายรูปต่างๆเนี่ยได้ค่อนข้าง สวยมากๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของสเปคกล้องหน้าครับ ก็จะมีความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลด้วยกันนะครับ กล้องหน้าก็ถือว่ายังสามารถถ่ายเซลฟี่ได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูครับ นี่คือภาพที่ผมถ่ายจากกล้องหน้ามานะครับ ก็ลองทดลองเซลฟี่ดูนะครับ และนี่นะครับก็จะเป็นกล้องจากทางด้านหลังนะครับ ผมจะเริ่มภาพแรกที่กล้อง ultra wide นะครับ 8 ล้านพิกเซลก็เรียกว่าสามารถเก็บมุมมองได้ต่างๆค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็ภาพต่อมาครับเป็นกล้องหลักนะครับผมก็สามารถเก็บรายละเอียดแล้วก็ความคมชัดเนี่ยชัดที่สุดพอได้ 50 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็กล้องต่อมาครับเป็นกล้องแบบ macro นะครับนี่คือภาพแบบ macro แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งภาพครับเป็นภาพแบบถ่ายจากเลนส์ depth นะครับก็คือหน้าชัดหลังเบลออันนี้คือคุณภาพของตัวกล้อง Redmi 10 นะครับผมก็ถือว่าเฮ้ยโอเคเลยนะกับโทรศัพท์มือถือในงบประมาณ 5,000 บาทนะครับไม่ถึง 5,000 4 4,999 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะครับก็ถือว่าสวยมากดีมากนะสำหรับใครที่ต้องการโทรศัพท์มือถือเริ่มต้นไม่อยากใช้โทรศัพท์แบบแพงๆเป็นหมื่น20,000นะครับเพราะสุดท้ายแล้วโทรศัพท์พวกนี้ก็ใช้กันอยู่ประมาณ 3-5 ปีก็เรียกว่าน่าจะเริ่มหมดอายุขัยต้องซื้อใหม่ ตัวนี้ถ้าสมมุติใช้ 5 ปีก็ตกปีละ 1,000 บาท ถือว่าไม่แพงนะ และส่วนของสเปคอื่นๆก็จะไม่ได้มีอะไรมากแล้วนะครับ ความหนาก็อยู่ที่ 8.92 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ 181 กรัมนะครับ เรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อครับ อันนี้ให้ดูก่อน อาจจะยังถูกใจใครหลาย ๆ คนนะครับ ก็คือเขายังมีในส่วนของตัวพอร์ตที่เป็นแจ็ค 3.5 มิลนะครับ เอาไว้สามารถเสียบตัว headset นะครับ หรือว่าตัวไมโครโฟนได้นะครับผม แล้วก็มีลำโพงครับ ตัวนี้เป็นแบบ dual speaker phone นะครับ มีลำโพง 2 ตัวด้วยกันด้านบนด้านล่างนะครับผม รูการเชื่อมต่อก็เป็นแบบ USB Type C แล้วนะครับผม รองรับชาร์จเร็วนะครับผม 18 วัตต์ด้วยกันนะครับ แล้วก็มีตัวไมโครโฟนนะครับที่รับเสียงแล้วก็ตัดเสียงนะครับ พร้อมกับในส่วนของทางด้านข้างที่มีช่องสำหรับการใส่ซิมนะครับผม แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวปุ่มเปิดปิดตัวเครื่องนะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของตัวที่เป็นปุ่มเพิ่มเสียงแล้วก็ลดเสียงด้วยกันนะครับ ถือว่าโอเคเลยสำหรับโทรศัพท์มือถือตัวนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลอง test ความแรงโดยลองเล่นเกมกันดูนะครับว่าโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้เนี่ยใช้งานจริงเล่นเกมลื่นแค่ไหน ไปรับชมกันเลยครับ มาลองเล่นเกม Genshin Impact ดูนะครับกับโทรศัพท์มือถือเพียงแค่ประมาณ 5,000 บาทนะครับผมจะมาเล่นเกมแบบที่กินสเปคได้ไหมนะครับ ก็อันนี้ผมปรับกราฟิกเป็นแบบต่ำสุดเลยนะครับ ปรับเป็นแบบต่ำสุดก็ลองเล่นดูนะครับ อันนี้ก็ลองวิ่งไปมาโดนเอฟเฟกยิงฟิวก็พูดตามตรงว่ามันอาจจะมีอาการกระตุกบ้างนิดหน่อยนะครับ นิดหน่อยจริง ๆ แต่ก็โดยรวมเนี่ยสามารถเล่นได้นะ ไม่ได้ว่าถึงขั้นแบบโหกระตุกจนเล่นไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับ ถือว่าเล่นได้อยู่เนี่ยผมลองเข้ามาเมนูสลับตัวละครนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปตีมอนหน่อย เพื่อตายแน่นอนเลือดจะหมดแล้วเชื่อ นี่เลย โอ้ ผู้ยิงธนูปั้งกระเด็นนะครับ ก็โอเคนะ ผมถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับ ไม่ใช่ว่าถึงขั้นแบบเฮ้ยเล่นไม่ได้เลยนะแต่ก็ต้องยอมรับเงื่อนไขนิดนึงว่าอันนี้ผมปรับระดับกราฟิกเป็นระดับต่ำที่สุดนะครับในการเล่นเพราะว่าโทรศัพท์มือถือเครื่องประมาณนี้ ถ้าเล่นเกม Genshin เนี่ยมันไม่มีทางที่จะปรับสุดได้อยู่แล้ว หรือว่าปรับภาพกลางๆนะครับ ก็เนี่ยประมาณนี้ครับ จริงๆ ถ้าได้เป็นตัวเวอร์ชัน RAM 6 เนี่ย น่าจะ ลื่นกว่านี้อีกเล็กน้อยนะครับเพราะว่าตัวที่ผม test นี่จะเป็นตัว RAM 4 นะครับประมาณนี้เดี๋ยวเราไปลองเล่นเกม Free Fire เกมหนึ่งดูดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรกันครับ ลองเล่นเกม Free Fire ดูนะครับเกมนี้ก็ผมต้องบอกตามตรงว่าจริงๆมันไม่ได้กินสเปคอะไรเยอะหรอกแต่ที่อยากจะลองเกมนี้เพราะว่าผมอยากทดสอบในเรื่องของอัตรา refresh rate นะครับที่เครื่องนี้เนี่ยเขาให้มาสูงมากกว่าโทรศัพท์มือถือปกติทั่วไปเพราะปกตินะครับเขาจะให้ frame rate อยู่แค่อัตรา refresh rate อยู่แค่ 60 Hz นะครับแต่ตัวนี้ให้มาถึง 90 Hz ก็เรียกได้ว่ามันจะลื่นกว่าตัวปกติซึ่งพอมาเล่นเกมพวกแนว FPS พวกนี้นะครับมันจะทำให้เรียกว่าตอบโจทย์ได้ดีมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับนี่ก็เรียกว่าภาพฉากวิ่งต่างๆเนี่ยดูลื่นตาเลยแหละอะผมใช้คำพูดว่ามองเห็นแบบดูลื่นเลยนะครับส่วนกราฟิกตอนนี้นะครับผมปรับเป็นระดับต่ำเอาไว้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลอง มันดูในหน้านี้ได้ไหมเนี่ยดูไม่ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมเซตเป็นระดับต่ำเอาไว้นะครับแต่ว่าเล่นลื่นเลยจริงๆระดับกลางเครื่องนี้ก็ยังพอเล่นได้นะครับแต่ว่าระดับสูงเครื่องนี้ไม่ไหวอันนี้พูดกันตรงๆเลยนะครับดังนั้นตัว Redmi 10 เครื่องนี้คือ อุ้ยโดนยิงไม่ต้องห่วงว่าจะเล่นไม่ได้นะครับเล่นได้แน่นอนยิงจากไหนมาวะอ๋อแล้วก็เสียงนะครับเสียงเครื่องนี้ถือว่าค่อนข้างดังเดี๋ยวให้ผมลองทดสอบเสียงตอนที่เปิด YouTube เปิดอะไรต่างๆให้ดูแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมใช้ไมโครโฟนเหน็บคอปกน่าจะไม่ค่อยได้ยินเสียงกันนะครับแต่ว่าเสียงดีเลยเสียงดี ประมาณนี้นะครับวิ่งลงวิ่งเล่นอะไรต่างๆไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวดูดิกดนอนฟ้าบฟ้าบกระโดดยิงฟ้าบโอ้โหไปได้ทั้งนั้นนะครับไม่ต้องกลัวว่าเล่นไม่ลื่นนะครับประมาณนี้ครับสำหรับ Free Fire ครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบเรื่องของเสียงแล้วก็ภาพกันดูนะครับว่าเครื่องนี้เนี่ยให้เสียงดีแค่ไหนเพราะว่าตัวนี้เป็น Dual Speaker กันเลยทีเดียวครับ
The darkness, fight for the light. If this ever die, I'ma fight for my life. Keep fighting on, I keep fighting on. We keep moving up, you can't hold us up. So I'm up above the clouds. So I can't see the ground. So I ain't coming down. So no, I ain't ever coming down.
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการทดสอบเจ้า Redmi 10 ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกโอ้โหโทรศัพท์ในงบไม่ถึง 5,000 บาท ก็หรือว่างบประมาณช่วง 5,000 แล้วกันนะครับสามารถทำได้ขนาดนี้อาจจะไม่ถึงขั้นเล่นเกมแล้วลื่นขนาดนั้นก็ต้องมีการปรับกราฟิกแบบระดับต่ำลงมานะครับเพื่อให้มันเล่นเกมได้แต่ก็ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเครื่อง 5,000 บาทมันเล่นเกมหรือว่าใช้สเปคแรงๆไม่ได้นะครับหรือว่าในเรื่องของการเล่น Facebook ในเรื่องของการดู YouTube ฟังเพลงอะไรต่างๆเนี่ยผมก็ถือว่าเข้ามาได้ดีมากๆกับงบประมาณเท่านี้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับใครที่ต้องการซื้อโทรศัพท์มือถือในปี 2021 นะครับ เรียกว่าหาตัวจับยากมาก ๆสำหรับเจ้า Redmi 10 เครื่องนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ทางผมนบ Extreme IT ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ รอบหน้าถ้าผมมีเจ้าโทรศัพท์มือถือตัวไหนน่าสนใจอีก เดี๋ยวผมนำมารีวิวให้ชมครับไปแล้วครับผม สวัสดีครับ